ชีวิตต้นแบบของ OSHIN คือแม่ แม่สอน OSHIN ว่า ชีวิตผู้หญิงเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง อยู่เพื่อสามี ลูก พ่อแม่
แม่หางไม่ได้เว้นไม่เคยหยุดเลย
คนเป็นแม่ก็ต้องทำอย่างนี้เลยจ้ะ
แม่จ๊ะ หนูน่ะ ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
โอชิน ลูกอยู่ที่นี่ก็ได้นะ เราจะหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ลูกทำงานหนักมามากพอแล้ว เพื่อครอบครัวของเรา
มันไม่หนักหรอกค่ะ ไม่หนักเลย แม้หนูจะอยู่ตัวคนเดียว แต่หนูก็ทำทุกอย่างไหวจริงๆนะแม่
โอชิน
แม่จ๋า